หมุนตัวรอบนึงเลยน้องเอ๊ะแทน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 โอ้โหพี่น้องเอ้ยนะอันนี้สาวสาเด้อนะครับซึ่งเสียเลยว่า โอ้ย น้องสา แม่นอีหยังนะ
บ่ฮู้
ท่านผู้ชมครับตอนนี้บาวโบอยู่ที่แยกปทุมวันนี่ฮะวันนี้นัดสาวไว้คนหนึงนะฮะเป็นผู้สาวที่หลายๆคนอาจจะหูจักนะเพราะว่าเพิ่นก็ได้ออกคลิปกับบาวโบแล้วนะครับแล้วก็มี FC หลายๆท่านนะฮะสนใจนะครับอยากฮู้เรื่องเล่าและอยากฮู้ตัวตนน้องสาวว่าเป็นผู้ใดมาแต่ไสนะโสดหรือมีแฟนนะฮะถ้ามีหนุ่มๆคนไทยมาจีบน้องสาจะว่าจังใดแล้วค่าสินสอดน้องสาจะคิดหลายปานใดเนาะตอนนี้บาวโบก็ถือว่ามาฮอดแล้วก็พบพ้อกับน้องสาแล้วอยู่ฝั่งนี้เลยพี่น้องเอ้ยนะฮะติดๆๆๆสาวสาคนงามสำบายดีน้องลาสำบายดีน้องลา
สบายดี
มื้อนี้มากับไผ
มากับน้องน้ำ
สำบายดีน้องน้ำ
สบายดี
มีหลายคนอิจฉาบาวโบได้ไปถ่ายคลิปกับสาวงามสาวลาวนะฮะสาวสานะฮะสาวสา เบิ่งมุมไหนก็งามเบิ่งมุมซ้ายก็งามเบิ่งมุมขวาก็งามงามแบบธรรมชาติพี่น้องเอ๋ยนะฮะเฮ็ดจังไดเนาะผู้ใดเนาะสิเป็นมีบุญวาสนาได้ เป็นครูสอนกับน้องสาเอ้าสำบายดีอีกเทื่อนึง น้องสาตอนนี้เฮาอยู่ที่ย่านความเจริญของเมืองไทยน้องหลา
ฮะบ่ฮู้อ้ายบ่เคยมาอ้าย
หูโตว่าหูโตว่า
ฮะบ่ฮู้
จุดนี้คืออาจจะบอกกันเลยว่าเป็นสี่แยกประทุมวัน
แม่นบ่
แม
น้องบ่เคยมาก็เลยบ่ฮู้อ้าย
น เป็นหยังน้องคืออยากมาเมืองไทย
อ้าว <laughs> ก็มัน แบบ การเป็นอยู่แม่นบ่การแบบหาเงินก็มันง่ายสบายเด้อ้ายง่ายกว่าอยู่บ้านเฮาแม่นบ่ก็เลยอยากมา
โอ้ยคนงามเพชรจะได้งามเนาะเว้ากับมวนรูปกับงามน้ำกับคอง ตอนนี้อยากให้น้องสาแนะนำตัวเองก่อนเพราะว่าในคลิปวิดีโออ้ายน้องสาบ่ได้แนะนำตัวเองแล้วก็มี FC หลายท่านอยากรู้ตัวตนแล้วก็ หลายๆคนก็สนใจน้องเด้ก่อนอื่นให้น้องแนะนำตัวเองก่อนชื่อจังใดอายุเท่าใดเป้าหมายของการเดินทางมาอยู่เมืองไทยมาเฮ็ดอีหยังอีหยังอีหยังหรือว่ามาหาผู้บ่าว
โดยสบายดีชื่อสาเด้อเป็นคนลาว
จ้า อายุเท่าไหร่น้อง
อายุ 24 ปี เป้าหมายมาไทยแม่นบ่มาเพื่อหยังจุดประสงค์เพื่อหยังคือมาหาเงินนี่แหละอ้ายคือมาหาเงิน
อ๋อ
โอ้ยบ่ได้มาหาผู้บ่าวดอก <laughs> เพราะว่าบ่มีผู้บ่าวให้มาหา
<laughs> สถานะตอนนี้โสดหรือมีแฟนน้องล่ะ
โสด
โอ้โห แล้วบ่คิดอยากมีครูข้องเลยบ่
ก็อยากมีแหล้วเนาะแต่ว่ามันก็หาบ่ได้เด้ซัน
โอ้โห เอาเด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ยน้องสาวเพิ่นว่าเพิ่นโสดเนี่ยนะฮะสเปคในใจมีแบบไหนบ่
มี <laughs> ตอนนี้ยังบ่มีเพราะว่าบ่มีคนลมเด้
โอ้ถ้ามีหนุ่มๆมาจีบถ้าว่าจีบกันแล้วเป้าหมายตกลงปลงใจกันแล้วน้องจะคิดค่าสินสอดเท่าใด
คิดแค่แบบตามฮีตบ้านของเมืองซื่อๆบ่เอาหลายดอก
บอกเป็นตัวเลขได้บ่น้อง
บ่มันเว้าบ่ได้
อ๋อบอกบ่ได้ถ้าผู้ใด
<laughs> อยู่ที่ใจอยู่ที่ความเข้าใจกันนะตัวนี้บ่เกี่ยวกับค่าดองดอกบ่เกี่ยวกับสินสอดเห็นบ่
โอ้โห
โอ้ย
เอาเลยเด้อน้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเนี่ยน้องสาวเพิ่นว่าโสดเนาะ มักหนุ่มไทยบ่
ถามว่ามักบ่ก็มักแต่ว่าหนุ่มไทยน่ะสิมักบ่สิมักสาว้ลาวบ่นะ
โอ หนุ่มลาวเนี่ยอกหักแล้วตอนนี้เพิ่นมักหนุ่มไทย ตอนนี้น้องฮูโตว่าน้องจะได้ไปจุดที่หลายๆคนจะ บอกกันเลยว่าถ้ามาเมืองไทยถ้าบ่มาฮอดจุดนี้แล้วถือว่ามาบ่ถึงประเทศไทยเด้น้อง
แม่นบ่อ้าย
ตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นเพราะว่าบ่เคยมา
โอ้โห คนทั่วทุกมุมโลกอยากจะมาจุดนี้เด้สกายวอล์ก MBK เป็นสกายวอล์กที่เชื่อมต่อจากห้างหนึ่งไปอีกห้างหนึ่งเด้น้อง
แม่นบ่
โอ้โห
คือน้องน้ำเพิ่นโซมาอันโซนมาครั้งแรกก็เลย
อดี
ได้มาแม่น
นอกจากความงามนะน้องเอาให้น้องบอกก่อน
ปกติก็บ่ได้ค่อยไปไสอีหลีอ้ายแม่น ย้อนหยังก็แบบมันบ่ได้ฮู้ไสเด้เราบ่ได้ค่อยไปไสหนึ่งก็เมารถแล้วบ่ได้ไปเด้
โอ้โห พี่น้องเอ๋ยนะฮะถ้า ท่านผู้ชมในนั่งไกลบอกเลยว่าใจหวนหวยแล้วถ้วยแน่นอนเลยขนาดบาวโบเองอยู่ไกลๆยังแบบใจแบบ เต้นตึบตับตึบตับตึบตับ
โอ้
โอ้ยเสียดายเด้ไอ้มีเมียแล้วนะ <laughs> โอ้ยสกัดลาวลูกเสียดายถ้าไอ้บ่มีเมียน้องสิคิดอย่างไรกับอ้ายอยู่บ่
เสียดายอ้ายมีเมียแล้วอะ เอาก็ต้องถามให้ก่อนแล้วว่าอ้ายสิคิดกับน้องอยู่บ่
<laughs> บ่เดี๋ยวนี้บ่
เออ
โอ้ยเห็นบ่ลืมแล้วว่าสิเว้าอีหยัง
ถ้าเอ่ยเราตอบบ่พอนี่ช็อตฟิลเลยได้ล่ะ
<laughs> เอาละตอนนี้นะอายสิพาน้องลานะไปเบิงสถานที่แห่งหนึ่งนะฮะถ้าน้องมาจุดนี้นะน้องต้องเซลฟี่รูปถ่ายรูปและเก็บความทรงจำดีๆเรานี่ไว้เล่าสู่คนบ้านเฮาฟังด้วยน้องเด้อ
โดยอ้าย
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
น้องสาพร้อมแล้วแต่ว่าอายมันยังบ่พร้อม
อ้าว
ก็เรื่องของอายเนาะ <laughs> เอาอยู่ฝั่งนี้น้องอยู่ฝั่งนี้นี่เลย เอาท่านผู้ชมนะเดี๋ยวบาโบจะพาน้องสาขึ้นไปด้านบนนะฮะเก็บภาพบรรยากาศของความงามและความศรีวิไลของสถานที่แห่งนี้นะฮะบอกกันเลยว่าถ้ามาแล้วต้องถือใจแน่นอนน้องสาเห็นบ่นี่ รถไฟฟ้าสองชั้นเลยน้อง
แม่นบ่อ้าย
เคยเห็นบ่
หากะขี่ครั้งแรกมื้อนี้แหละ
รถไฟฟ้านะ
แม่น
นั่น โธ่
โอ้
อันนี้คือสี่แยกปทุมวันเนี่ย
อ๋อบ่ค่อยได้ฮู้ไสอ้ายบ่ค่อยได้ไปไส
โอ้ย
หากะมาครั้งแรกเลยนี่แหละ
ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนเนาะสิพาน้องไปเบิ่งเนี่ย สัญลักษณ์ของสถานที่แห่งนี้แล้วก็อีกหลายอย่างให้น้องเบิ่งสิ่งที่สำคัญน้องจะได้เห็นฝรั่งต่างชาติคนจีนเพิ่นจะมาเซลฟี่กับรูปตรงนี้เด้อ มา
เดี๋ยวไปพักใจนะอุ้ยไอโบอย่าพูด น้องว่าสิพากกระเป๋าไว้นะ
ตอนนี้บาโบก็ถือว่าได้ยืนเมืองสาวๆเพิ่นกำลัง บอกแนะนำนะฮะสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะพี่น้องครับจุดนี้คือจะบอกกันเลยว่าเป็น สถานที่ท่องเที่ยวที่ยอดฮิตของคนไทยและก็เป็นคนต่างชาตินำเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ สี่แยกปทุมวันนะฮะ โธ่ ตัวเองมาแล้วยังตื่นเต้นเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เป็นครั้งแรกของสาวสาและก็สาวลูกน้ำนะฮะ ให้แตงอ่อนเพิ่นพาเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ
น้องก็เพิ่งหันมาพูดคือกันนะเข้ามาแบบว่าคันแต่งอนบ่เว้า แม่นบ่น้องนี่คือได้แรงบันดาลใจมาจากปทุมวันปทุมวันเข้าไป แห่งกรุงเทพมหานคร สยามวัด ที่จะเอาไปใส่มันเสียงมันสิบ่นะแม่นนั่นแหละเมื่อกี้เราเข้า
ฝั่งนี้เลยครับพี่น้องครับสาวสวยหนุ่มหล่อนะครับมาเที่ยวประเทศไทยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ โอ้โหความสวยนะฮะแบบอินเตอร์แล้วก็ความสวยแบบ บ้านๆเนาะพี่น้องเนาะนอกจากสาวลาวมาเที่ยวไทยแล้วก็จะเห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเนาะพี่น้องเนาะ
นี่ตรงไปนี่จะเป็นแบบ ถ้าไปทางนี้มันไป ทางนั่นแหละ
แตงอ่อนจากฝั่งนี้เดี๋ยวพา น้องลูกน้ำไปอีกฝั่งหนึ่งน้องหลา
ไปฝั่งนู้นบ่
แม่น
คือลูกน้ำ
พาน้องลูกน้ำไปฝั่งนั้นนะฮะ เป็นจั่งใดน้อง งามบ่ เจ้าของน่ะ โอ้ แตงอ่อนฝั่งนี้เลยจะเป็น
ตากล้องได้ดูป้ายใหม่
ฮะ ฝั่งไหนเด้
นี่ตากล้องเอาตากล้องนี่
พี่น้องเอ๋ยนะฮะวันนี้ก็พาสาวงามขึ้นมาด้านบนนะฮะสถานที่บอกกันเลยว่าอาจจะเป็นสถานที่ อินเตอร์ก็ว่าได้นะฮะเพราะว่ามีต่างชาติเพิ่นมาเที่ยวกันหลายหลายนะฮะความงามแบบสาวลาวสาวลาวและก็ นักท่องเที่ยวที่แต่งชุดแบบหลากหลายเนาะพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวรออีกแป๊บนึงก่อนเพราะว่าให้สาวสาเพิ่นถ่ายรูปและก็น้องน้ำเพิ่นถ่ายรูปก่อนจังคอย ให้ไปถามความรู้สึกเพิ่นเด้พี่น้องเอ๋ย อุ้ยอุ้ยเอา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 มือกล้อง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 โอ้ยเบิ่งมือกล้องกันนะสักเป็นตะมันใส่นะ สบายดี
สวัสดีค่ะสบายดี
ถามในฐานะเป็นยังคือต้องหัวเราะ
อ้าว บ่ฮู้อะคนเป็นคนเซียนตื้นน่ะ
โอ้ยว่าสั่นบ่
แม่นเป็นคนขำง่ายตลกก็บ่ฮู้คือกัน
ในฐานะที่ตัวเองเป็นสาวลาวเห็นสาวลาวมาเที่ยวแล้วรู้สึกจังได
ก็รู้สึกดีใจเนาะทุกคนเนาะแบบรู้สึกว่าแบบ ได้มาเห็นแล้วก็แบบได้สัมผัสกับแบบว่า วิวงามๆอีหยังแบบนี้เนาะก็ดีใจหั้นนะเพราะว่าตัวเองก็
เรื่องงาม
ที่จริงก็บ่เคยมายืนตรงนี้ก็ตอนที่วันที่อันเปิดช่องเนาะอันนั้นคือครั้งแรกของมาหม้องนี้เลยเพราะว่าบ่เคยรู้คือกันอันนี้ก็บ่แปลกใจเนาะที่เพิ่นแบบว่าหลายๆคนอยู่กรุงเทพหรือว่าแบบมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยก็บ่เคยรู้หม้องนี้เนาะมื้อนี้ก็อาจจะได้รู้และบางทีเพิ่นได้มาเบิ่งหม้องนี้เนาะงามทุกคนบอกเลย อ้าว
เดี๋ยวจะไปถามความรู้สึกของสาวลาว ถ่ายรูปอีกแล้วบ่น้องสาเห็นบ่ โอ้ย น้องสา มันอีหยังน่ะ
บ่ฮู้
น้องสาเห็นนักท่องเที่ยวบ่
เห็น โดยเห็นอ้าย
เพิ่นแต่งตัวงามบ่
งาม
อันนี้แบบอินเตอร์เลยเด้น้อง
แม่นบ่
แม่นอันนี้คือนักท่องเที่ยวต่างชาติเลยเด้ เพิ่นจะมาท่องเที่ยว เพิ่นจะมาถ่ายรูปกับมุมนี้ นี่คือ ตัวอักษรนะฮะฟอนต์ตัวหนังสือกรุงเทพแบงคอก
แม่นโอ้ยเห็นหลายๆอย่างทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็ สถานที่แบบโอ้ยเหมาะสมเนาะเหมาะ
น้องสา หมุนตัวรอบนึงเลยน้องเอ๊ะแทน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 โอ้โหพี่น้องเอ้ยนะอันนี้สาวสาเด้อนะครับซึ่งเชื่อเลยว่าถ้าคลิปนี้บาวโบปล่อยออกไปอาจจะมี FC หลายท่านนะฮะ เพราะว่ามีคนโทรหาเด้ขอไล่น้องสาหน่อยนะขอไล่น้องสาหน่อยนะว่าสันแมน
แม่นบ่ นายคือบ่ขอให้เขา
น้องสิให้เพิ่นบ่ล่ะ
ให้ตัว
อ๋อต้องถามน้องสาก่อนน่ะ
อยากมีคนหลมเนาะ
ยินดีบ่ว่าสันนะฮะ มื้อนี้พาน้องสามาอีกสถานที่หนึ่งนะฮะหลายๆสถานที่ที่อาจจะพาไปมื้อนี้จะพาน้องสาขึ้นไปตรงสวนเนี่ยสวนที่เป็นตรงตึกสยามสเคปนี่น้องสยามสเคป นะฮะ จากท้องไร่ท้องนาเขามาสู่เมืองฟ้าเมืองสวรรค์ ถ้าให้น้องอยู่จุดนี้น้องอยู่ได้บ่คิดฮอดบ้านอยู่บ่
ก็คิดฮอดถามว่าอยู่ได้บ่ก็อยู่ได้แต่ว่าจั่งใดมันก็บ่ลืมบ้านเกิดเมืองนอนเราแน่นอนนะแม่น
บ่ดีแท้เนาะเอาล่ะพี่น้องเดี๋ยวบาโบจะพาน้องสาไปอีกสถานที่อย่างหนึ่งพร้อมลูกน้ำมานี่มานี่กับลูกน้ำน้ำแน่เนาะก็ถือว่าฝากเป็นกำลังใจให้น้องลูกน้ำนะฮะทางช่อง
ลูกน้ำสาวผู้ไทยฝากพี่ๆไปกดติดตามเขาเด้อ
แล้วก็ช่อง
<laughs> สาสาวผู้ไทยแต่ว่ายังแบบยังบ่ได้เปิดซ่องเลยเปิดแบบซ่องนั้นเฉยๆแต่ว่าติดตามได้โดย
อ๋อ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเขาในเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะ หนุ่มลาวสาวผู้ไทยโอ้ยแมนบ่โอ้ยนะ สอนนายในคำหนึ่งสาวผู้ไทย
มื้อนี้อ้ายกินข้าวกับพี่เหลอ
มื้อนี้อ้ายกินข้าวกับพี่เหลอไปวันไหนน้อง
อ้ายกินข้าวกับหยัง
อ๋ออ้ายกินข้าวกับหยัง เออ
เป็นลูกน้ำของคำยากๆเลย
เอาคำยากๆเลยน้อง
ไอ ไอโบอย่าไปซิเลอร์
ไอโบจะไปสิเด้อยากยาก <laughs> เอาจังซี่ให้น้องสาดาแบบผู้ไทยดู
โอ้ย บ่กล้าด่าเลย
เอาสวัสดีน้องนี่เฮ้ย ขอโทษด้วยพี่น้องมึงคือเฮ็ดจังซี่เอา
มันคือเห็ดแนวนี้วะ
โอ้ขนาดได้ยังเป็นตาหักขนาดนี้พี่น้องเอ้ยเอาละเดี๋ยวเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาจะพาเพิ่นไปอีกสถานที่แห่งหนึ่งเนาะพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้บาวโบ้โซล่าเสียงแค่เล่านะครับหนุ่มหนามนคนปากเซ่นะครับกับสาวงามเด้อพี่น้องเด้อนะฮะน้องสาน้องลูกน้ำนะครับฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วครับพี่น้องก่อนจากอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาวโบ น้องแตงอ่อน น้องลูกน้ำโดยการบอกกดขามโฆษณากันแล้วกันสำบายดีพี่น้องเอ๋ยนะ สวัสดีครับสำบายดีผู้สาวคนงามเดี๋ยวก่อนนี้ก่อนสิไปยิ้มแน่ เดี๋ยวเอาถ่ายรูปให้แน่น้อง รูปหนึงอะ พอแล้วถ่ายรูปก่อนมาถ่ายรูปทำโปรไฟล์ อ่ะถ่ายรูปยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
อันเพื่อนคนลาวเที่ยวนำกันอะนะแบบว่าเอออีหยังมาแบบบ่เคยมาไทยจั่งซี้น่ะเออก็ดีใจเนาะแล้วอิหยังก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่แบบนำเที่ยวจั่งซี้ก็ดีใจซึ่งแบบตัวเองก็ยังบ่ค่อยรู้ปานใดนะแต่ว่าอันถ้าอันใดผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยนำเนาะ
คนหลายบอ
ไอ้โบไม่ได้ถ่าย
คนหลายบอ
เฮ็ดเอาซื่อๆไอ้โบน่ะไม่ได้ถ่ายกับเรา ไปอยากไปเบิ่ง
แล้วถ่ายอีหลีได้
บ่ได้ถ่ายดอกแม่นบ่น้องแม่นบ่น้องลูกน้ำ
หาย
ว่า
ไป
ป้า
เพิ่นยังไปเห็น
นี่น้องเบิ่งนี่ฝรั่งต่างชาติเห็นบ่ เพิ่นมักเมืองไทยขนาดไหนปะขึ้นไปด้านบนกันปะ
ไป
ไป พี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่คือประเทศไทยนะครับเบิ่งเนี่ยฝรั่งต่างชาติชื่นชอบประเทศไทยนะครับ
ตอนนี้ก็อยู่ที่MBK เนาะทุกคนเนาะพาอันเอื้อยเพิ่นมาเกิดอีหยังตอนนี้เห็นเกิดอีหยังใกล้กันมาแต่บ่รู้สึกอยาก ภาษา